สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพวงพกา อินเสาร์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการวัดสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ จะมี บี พี ค่ะ สเตทค่ะ มีประหลอดนะคะ มีปลอกประหลอด แล้วก็สำลีแอลกอฮอล์ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มวัดคนไข้นะคะ เราจะต้องขออนุญาตคนไข้ก่อนนะคะ ขออนุญาตวัดความดันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวางพับ บี พี ให้ห่างจากข้อพับของคนไข้ประมาณ สอง นิ้วนะคะ หลังจากนั้นคำ อ่า เพาของคนไข้นะคะ หลังจากนั้นเราจะบีบ pressure ให้ ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ จนกว่า เพาของคนไข้จะหยุดนะคะ หลังจากนั้นใช้ หูฟังฟังนะคะ หลังจากนั้นปล่อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราวัดความดันคนไข้เสร็จแล้วนะคะ ค่าตัวแรกนะคะ ตัวบนจะเป็น systolic นะคะ แล้วก็ ค่าค่าตัวล่างนะคะ จะเป็น diastolic นะคะ ความดันของคนไข้ตอนนี้เราวัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะคะ ถือว่าปกตินะคะ ต่อไปเราจะ วัด จับชีพจรของคนไข้นะคะ หนึ่งนาทีนะคะ หลังจากที่เราวัด จับชีพจรคนไข้เสร็จแล้วนะคะ เราจะนับการหายใจนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะวัดไข้นะคะ ของเราจะใช้เป็นประหลอดดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีปลอกประหลอดอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ หลังจากวัดไข้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่า เป็นขั้นตอนการแจ้งค่าสัญญาณชีพกับคนไข้นะคะ ความดันของคนไข้ปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะคะ อัตราการเต้นของหัวใจของคนไข้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ ถือว่าปกตินะคะ แล้วก็หายใจปกติค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ อุณหภูมิของคนไข้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา ถือว่าไม่มีไข้นะคะ ค่ะ หลังจากเราวัดสัญญาณชีพของคนไข้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำความสะอาดนะคะ